เอาะนกใส่เห็ด จักเห็ดอีหยังบ่ฮู้ชื่อ แซ่บๆเลยเด้อนี่ เบิ่งพุ่นนะ อ่าเป็นตาแซ่บขนาดเลย อ๋อนกมาเด้อมาเด้อพี่น้องอ๋อนกแซ่บๆใส่เห็ดน้อย อ๋อนกกระทาพี่น้องใส่เห็ด แซ่บๆเลยแล้วก็มี มื้อนี้กับข้าวเช้าพี่น้อง ก็มีผัก แบบบ้านๆนี่แหละกินแบบบ้านๆเลยมีผัก ผักกาด แล้วก็แครอทพี่น้องนี่แครอท แล้วก็
มันไปจิ้มไก่
สกูนี่เห็นไหมสกูนี่
สุกินี่
เออซุกินี่ อ่าลวกมักซุกินี่พี่น้องนี่
หมักอึนะหมักอึน้อยฮะ
มักอึยาว
หมักอึน้อย
อึน้อยแล้วมันยาว แล้วก็มีแจ่วได้นี่แจ่วพร้อมได้นี่
แจ่วหอมป้อม
โอ้ยนี่ของแซ่บเลยเนี่ยพี่น้อง นี่แจ่วหอมป้อมแต่บ่แม่นหอมป้อมหอมอันอันเตี้ยๆนะหอมป้อมเตี้ยๆอยู่บ้านเฮานี่แซ่บ หอมหอมอันนี้ใส่ หอมป้อมอยู่อเมริกาอันก้านยาวๆอันนี้นะ
น้องตัวนี้หอมแหละ
แซ่บนี่เห็นบ่ หอมป้อมแจ่วหอมป้อมพี่น้องมาเด้อ ได้กับข้าวส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้นะ นี่นะกับข้าว เอาะนก แจ่วหอมป้อม แล้วก็มีลวกผักนี่แหละนี่ลวกผักกาดแล้วก็แครอทนี่แหละแล้วก็หมากซุกินี่เด้อนี่ กับข้าวเจ้าพี่น้องนี่ นี่ข้าวเจ้าอืม
อืม
เอา มาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้อง ข้าวกับอ้อนกเนี่ยแซ่บๆเลย ข้าวซุ่มกัน เบิ่งตอนอ้อนกนะโอ้ยตอนนก นี่เอาตอนนกให้เบิ่งพี่น้อง เออนี่เอาให้เบิ่งนี่คัก เต็มถ้วยเลยพี่น้องสองผัวเมียกินนี่ แซ่บอ้อนกพี่น้อง แล้วก็มีแจวนี่แหละนี่ แจวหอมป้อมเมียตำมื้อเช้านี้ นี่ เสนอของกินแซ่บๆพี่น้องมาเด้อ อ้อนกโอ้เป็นตาแซ่บครับ
เอาดีกินนะ
ได้กินวะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดไปหลายติ
บ่ จำเพชรสองหน่อย
ของมักเราเลย พอดีนะ มีลูกชายสองคน คนหนึ่งเป็นฝรั่ง คนหนึ่งเป็นลาว
มันมีเหลือพอนะกิน
คือมิดแท้ล่ะ
ข้าวไก่
มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง เอานกกับข้าวมานี่มาเงี้ยเมียเห็ดไปซักเครื่องมาแล้วเมียเห็ดลงกินไว้ทาแล้ว
ข้าวสวยเอาข้าวเช้านำกัน
ยังบ่ฮู้ว่าจากโมงไงตอนนี้โมงตัวนี้เบิดทานแน่นะ
ก็สิบก็สองโมง
ทานเบิดนะบ่ได้ใส่ทาน
บ่ข้อยใส่แล้วเบิ่งในหั่นน่ะเบิ่งแหน่ โมงมันยังมันโมงมันค้างอยู่สี่โมงเช้า ตอนคนลุกมานะคะ
มันเข้าไป
แล้วบัดนี้ตอนนี้มันสองโมงเลยค่ะ
อืม
พอเปลี่ยนแล้ว กดบ่ได้เขาอันนั้น อืมเอาไปเลย จิ้มหมกเผ็ดเรียบร้อย
แล้ว
สตรอเบอรี่เป็นจะแซ่บแท้วะ
อืมลืมเอาบักสตรอเบอรี่ให้เบิ่งเนาะบักสตรอเบอรี่ แดงองงามงามบักสตรอเบอรี่ซื้อมาพี่น้องมื้อนี้ฮะนะ แซ่บไปเนี่ยผู้บ่าวออดี้มักมักตัว
กินกับน้ำตาลมาเลย
อืมเป็นจ้ำกับน้ำตาลออดี้นะ
อืมลงเอาหมกเผ็ดมาเผ็ดเพราะ มันเปาะขึ้น
อืม ไปถามบอกคน คนเอเรียโคดอยู่แถวไหนวะ บ้านมึง กูอยู่ศูนย์แปดครับ ศูนย์เก้าเป็นอย่างมึงอย่าไปได้เพราะว่า มึงสิซื้อเงินจะบอกนะอืม เลาะเบิ่ง อืมศูนย์เก้าจะสู้ไปแถวนะสิบแปดสิบเก้าถึงสามสี่สิบนี่มึงอย่าสู้ไปใกล้มันขั้นขึ้นได้ซื้อแล้วให้มันกลายหกสิบขึ้นไปโอเคมันนะ ยามซัมเมอร์มึงออกบ้านบ่ได้แล้วหัวเป็นหยัง
เป็นยัง
คอยว่าเป็นหยัง พี่น้องมึงสิมานั่งอยู่หัวกันไดน่ะ
อืม
บ่เชื่อกูก็ลองไปขี่เบิ่งอะยามซัมเมอร์มึงอยากเห็น มึงซื้อมึงต้องซื้อยับขึ้นมา ตั้งแต่ค่าน่ะวิลลิสขึ้นมาทางเทิงนี่โอเคมันว่าคันลงกายไปทางพุ่นแล้วอย่าสุ
อืมอืมอืม
อย่าสุไปมันว่า แถวเฮือนบอกกอกมาก้านมานี่โอเคเบิดแหละมันว่าสินะ แต่มึง อย่าสุกายลงไปลุ่มพุ่นเด้
อ่าเจอลูกหลอดแล้วค่อยมา เกือบ
เออเพิ่นเว้าให้ฟัง แล้วเพิ่นก็ถาม
เอาเราอยู่แถวไหนสัน
อยู่นี่เด้อยู่อัน จูโน่บางคนลาวหลายๆเนี่ยเก้าสี่เก้าสอง
คนละอยู่สักเดือน
คนบ่หลายปานใด ก็เข้าไปมันก็มาชีนมันว่างเนาะเฮาก็ได้ซัก
บ่หิวข้าวใช่ไหม
เออแปลกดีบ่ได้เห็นเขาอืม
บ่หิวอ่ะ
อืมดูจึ้งอยู่ บ่หิว ไอ้แวฝากเงินเวิน เอาเวินว่า ส่งมาโลดพี่สิเฮ็ดให้ว่าซั่นอันน่ะ
เราสิถ่ายรูปมาเบิ่งบ่
อืม อันว่าบ่เอาหยังนำดอกสิเฮ็ดบุญนำกันมันว่าเด้อ
เราอยู่ไกลบ่ล่ะจากอำเภอสิชล
เขาอยู่หั่นล่ะ
อ๋อหวะดีอ่ะ
อืมเปิดร้านขายผ้า
อ๋อ หาคือคนแล้วสิเนาะ
อืม
คันหาพวกอยู่ในเมืองก็
มันบอกเลยว่า ซื้อของซื้อหยังคือกันอะไร ออนไลน์เบิ่งอีกทีว่าผู้บางคนเขามักอยากได้ ของเฮาแล้วเขาบ่ส่งของมีมีหลายแม่นว่าพวกซื้อพระซื้อหยังอย่าไปซื้อเบิ่งดีๆได้ว่า
ไปซื้อเลยมาของเจ้าผู้เดียว
อืมเขาเอาก็เอาแล้วว่ามัน เพราะมัน มันอยู่ในกลุ่มของอันแอดมินของวัดน่ะนะ
อืม
อืมก็เป็นหยัง
แซ่บบ่
อืมแซ่บนะ จ้ำข้าวเหนียว
แต่จะว่าจะบ่หอมหอมหอมเพื่อน หอมป้อมตัวน้อย
อืม เอาหอมป้อมมัน
ๆบ่คันตัวเจ้าซื้อ
ตัวยาวๆหั่นนะ
ตัวยาวบ่หอม
ยาวๆบ่หอม
อันนี้ค่อยซื้ออยู่วอลมาร์ท
อันตัวเตี้ยๆหั่นมัน คือแบบอยู่บ้านเฮาเนาะมันมัน
นี่ค่อยซื้ออยู่วอลมาร์ท
มันมีพันธุ์เตี้ยเนาะอยู่บ้านเฮามันมีพันธุ์เตี้ยเลย มันจะแซ่บนะ
อืมเกือบ
เอามาพี่มา
บ่บ่บ่กินเผ็ดหน่อย
นี่ ลูกโดดนะโอ้ยมันแซ่บโอ้ยมันบ่เผ็ดดอกนี่นะนี่ ลูกโดดเมียใส่ลูกโดดเพิ่นเจอเองอืม
มีจะค่อยเจอพอค่อยตักผักนะ มันอยู่น้ำผัก ใส่ดอกแคนะแม่เห็นไหม ดอกแคค้อม ใส่เห็ดใส่ดอกแค หอมมะเขือ กินข้าวเอาน้องกับสิรอเท้าอดี
ถ้านัดเกิดไม่บ่มีอัน บ่มีอันนั่น บ่มีอัน ผักอันน่ะผักซี
มี มันเป็นบางเทื่อ เป็นบางเทื่อซื่อๆมีครบเบิดเลยฮะนั่น ผักซีผักหอมมิ้นผักอย่างมีครบ
ย่างมักสลีย่างมักข้าวโพดนะจะบ่กล้ากินหน่วยละสองดอล
หน่วยละเหรอ
หน่วยละสองดอลนั่นแม็ก
บ่ฮอดติ
สองหน่วยสามดอลลดลงได้
สองหน่วยสามดอนก็เอากินได้คือกันคันยากยามยามนี้ยามสโนว์
สี่หน่วยหกดอล
อืม
อ่ามักสลีนี่ก็จะมาแพงเนี่ย
กินตุกกระป๋องได้ง่ายกว่า เอาแกะให้พร้อม
เอาไปออฟนี่อยู่ใส่
มาเปิดบลูทูธไว้ บ่ใช้งานมันมันก็ออฟเอง
อืมครับ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องซุปมาซุกินี่นี่แซ่บๆเลย อ่อนๆ กับแจ่ว แจ่วอานา แจ่ว หอมป้อมพี่น้อง ได้กินข้าวไว้ลูก ฮะ
Camera's on?
What?
Camera on?
Yeah. Why? What are you looking for? ส่งเงินคืนไปล่ะ ส่งมันหดนะ
แกงใส่ปลาขาวแซ่บ
มันเหรอ
อืมอ่ะ กาดผักกาดแมว
เอาอีกละ
หืม
หลงวะ เขาเปลี่ยนใหม่แล้วเขามาอยู่อเมริกาแล้วเบเบ้
ผักกาดม่วง
เออ ตามตามปีนั่นเลยนะ ว่าอะไร งานม่ง อ้ายนั้นมักมักอยากมักจะจ้างทุกข่อยสมัยนั้นเนาะอ้ายนะคนคนม่วงอยู่ที่โบแกนตอนเขาเว้าลาวดอกเนาะ เราบัดมักร้องเพลงแดงจิตรกรอ้ายนะเออขั้นจ้าง จ้างทุกข่อยแล้วมีหมอแหล่เล่นเล่นแดงจิตรกรให้เราคือได้เนาะเราบัดมักร้องเนาะเราก็มักจะจ้างนะ โอเคป่ะเฮ้ย มึงร้องเพลง อันนาบ้านโมงเด้อนะอืม ลำวงให้เขาเลยครับ พอร้องแล้วปั๊บ กูบอกมึงว่าบ้านโมง มึงดันไปเว้าแบบกอวิเศษว่าซั่น <laughs> เอ้าไม่เห็นอีหลีวะเออมึงไปเบิ่งเทปรถเด้อเว้าเสือกกูว่าซั่น
แล้วเพลงบ้านแมวของเฮา
เออ มึงบ่เปลี่ยนเลยกูบอกมึงเปลี่ยนคำเว้าบ่นั่นแหละว่าเด้อ เอ้าเขาบ่เว้าหยังให้กูแล้วกูก็งงคือกันแล้วก็
สิเว้าอีหยังเนาะบางคนเขาก็อันนั้น บางคนก็บ่ฮู้ซ้ำนะฟังอยู่นะเพอบางคนเขาก็เว้าลาวได้บางคนเขาก็เว้าลาวบ่ได้
เขามักฟังกอพิเศษเขาก็ฮู้ไปแล้วเนาะเพลงกอพิเศษมันเป็นแบบใดเขาก็บ่เว้าอีหยังอยู่แล้ว
โอ้ยฮู้แต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยเขาบ่ฮู้ นี่สิกินตอนบัดนี้ข้าวเบิดละ
อ๋อต่อเบิดแล้ววะอ๋อฮะ
บ่แล้วข่อยพอละ
อ๋อ มาเด้อแซ่บๆน้องกันพี่น้อง อ๋ออ๋อนก เข้ากับอ้อนกเบิดสองจานแล้วนี่จานที่สองแล้ว ของแซ่บมื้อนี้นะ ของถูกปาก อาหารบ้านๆพี่น้อง อ้อนก มีแจ่วหอมป้อมอีกครับ
ออกนกจิบเฟือง
อืม
ออกนกจิบเฟือง
บ่แม่นนกกระจิบเฟืองได้เนี่ยนะ นกกระทาอันนี้นะอืม อ๋อนกกระทาพี่น้องแซ่บๆอันนี้มันแครอทเบบี้แครอทนะแซ่บนะ
คันเผาแห้งแซ่บกว่านี้
อ๋อ
เผานก หอม
โอ้
ยามันคิวครับ
รุนนั่นวะ
อืม ยามันคิวครับ
อืม
บ่พ่อลูกบ่มักเลยเอาดีเจเลยเขาคิว
ไปร้องเพลงผู้ใหญ่ก็แบบแต่ งานมุ่ง ร้องเพลง เพลงอหย่างไทยดำสัมพันธ์ว่าคือเพลงอย่างลืมละ ตู้โม่งย่างเพิ่มเยิ่มเยิ่มขึ้นมาถึงห้าน
เอาทิปไหมล่ะ
แล้ว อาทิตย์ให้เช้าก่อน มาถามหาใส่หมอที่ร้องเพลงมานั่นเมื่อกี้นี่ไปใส่แล้วว่าซั่น ใส่ใส่เล่นกีตาร์เนี่ยเนาะตอนนั้นหมอใส่เล่นกีตาร์ อืม สี่ใส่ ย่างมาแล้วเอาเอาน้องมาสั่นให้สาวดอนทิป
เออน้องอีก
เออ เอาย่างขึ้นมาถึงห้ามเลยตูน มีเทื่อเดียวนั่นแหละ ได้ทิปจากคนโม่งร้องเพลง
น่าคือเจ้าก็ห้องเพลงเป็นนะ
หมอ น้องบ่เป็นดอก น้องบ่เป็นน้อง เป็นนักร้องขั้นเวลาซื่อๆ
ผ่าน ฟงออกละ
อันไหนฟง
เขาเลยฟุ้งลงถ้วยหันเลยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย แล้วกินข้าวเยอะว่าอย่างไร
เราสู่ฟัง สมัยตะกี้ ตอนเป็นหนุ่ม ตอนนี้เฒ่าแล้ว ยังบ่แล้วหรอกยังสิเฒ่าอีกอยู่ จักสิไปเอาลูกแก้วอยู่ไสเนาะ ลูกบักบี้นะ ข้างเรียงนี่เหรอ
เอามาเฮ็ดหยัง
ถวายไอ้ไข่ ชอบตรงนี้ ตอนนั้นเขาความฝันอยากได้ ช่องนี้
เจ้าเว้าเวลาเจ้ากินมันบ่เข้าใจ เจ้าฝัน
เออ ฝัน อยากเล่นบักบี้อยากได้บักบี้ว่าซั่นจักไปเอาอยู่ไส
ฝันลางๆหรือฝันตรงๆ
ฝันเห็นเด็กน้อยอยากได้บักบี้ สิแม่นไผก็บ่แม่นเพิ่น
แครอทเบิกนะ
อืม แซ่บพี่น้องเอานก ลาบมันก็สิแซ่บอยู่บ่เนาะนกอันนี้
อืมแซ่บ แซ่บ
เอาลาบได้ป่ะ
อืม ไป
มื้อหน้าลาบกินเนาะ
อืม คล้ายๆคือเป็ดเลยแหละ
แม่นบ่
อืม
นกกระทากับนกเขานี่มันอันเดียวกันบ่แม่ข้อยเห็นน่ะ อยู่เรือนบักเด้อหั่น นกนกอันนี้ตัว แม่นเหรอ ตอนนั้นเราเมือลาว เราอยู่อั่นเขาเอิ้นไปกิน หยังอยู่เรือนเขาแม่เฒ่าเขามันหั้นนะ อ้อมเรือนมัน อ้อมเรือนเราหั้นน่ะ
นกเขาก็นกเขานกกระทาก็นกกระทา นกเขามันก็บินได้นกกระทามันบินบ่ได้
แม่นซะบ่
อืม
มันบ่คือสีคือกัน อืมแซ่บเลย นกกระทานี่เลี้ยงเลยเนาะ
อืม นะนกกระทานี่นำมาแต่ไส
ฮะ
นกกระทานำมาแต่ไส
นกมานกกระทานำมาแต่ไส
อืม
นำมาแต่ลาว
แต่กี้ข้อยยังบ่เคยกินเอามาให้ใช้นกกระทา
มาแต่ลาว
อืมแต่กี้ข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่อ
อยู่ลาวนะ
อืมตอนตะกี้อะตอนยังน้อย กินแต่ไก่กินแต่นกกันอื่น แล้วมันมาแต่ไสว่านกกระทานี่
มันมีมาตั้งแต่ใด
แล้วไผ แล้วไผพาเอิ้นนกกระทา ขอได้ค่ะ
ก็แล้วมีมาตั้งแต่ใดแล้ว นกกระทาเนี่ยมันมีเป็น
มาแต่จีนปะ
โอเคพี่น้องขอบใจหลายๆกินข้าวอิ่มละ
กินมักจอไปดิจ้า
โอ้นี่ของ
ล้างฝาก
ของอัน เบิ่งดูพี่น้องสตรอเบอรี่ ล้างปากก่อนพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน่วยใหญ่ๆแดงๆเลย นี่ ว่า อิ่ม แดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้องหน่วยใหญ่ๆแซ่บๆเลยนี่
เนี่ยนี่
เห็นปะ
ตามมาใหญ่ๆเบิ่ง
เบิ่ง
ฝาแฝดมาเลย
มาตัวพี่น้อง หมากสตรอเบอรี่
อ๋อนี่ฝาแฝด
ปีนี้สิพาไปเก็บหมากสตรอเบอรี่เด้อเดือนเจ็ดพุ่นนะ
อืมเขาให้ไปอยู่อะไรไปไป
บ่ฮู้เด้อ ประมาณเดือนตุลาพี่น้องเขาเก็บหมากสตรอเบอรี่ เดี๋ยวสิพาไปเก็บหมากสตรอเบอรี่ปีนี้
คันเขาให้ไป
คันโควิดบ่มีดอกวะ คันคันคันเอานี่นี่ แซ่บพี่น้องล้างปากก่อนแซ่บๆเลยเด้อนี่เด้อนี่ อืม
หวาน
แซ่บ อืมตอนนั้นนี่ไหม พอดีมากเลยเนี่ย แซ่บๆโอเคพี่น้องจบคลิปไว้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเอ่ยคำว่า สบายดี